สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาชม ปราสาทกังแอน ซึ่งถือว่าเป็นอโรคยาศาลนะคะ พุทธสถาน ที่สร้างขึ้นนะคะในการ ประดิษฐานนะคะพระพุทธเจ้านะคะทรงมีพระนามว่าพระไภสัชครุวิทูริยประภานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธเจ้า ในคติพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะ บริเวณโดยรอบที่เรามาลงสำรวจในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น บริเวณของ โดยรอบที่มีการขุดแล้วก็ปรับจากกรมศิลปากรนะคะ ที่กำลังขุดปรับแต่งพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำ เกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในคราวถัดไปที่เหมาะสมขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเรา yasothara จึงพาทุกท่านมาชมดูบรรยากาศโดยรอบของอโรคยาศาลปราสาทแห่งนี้นะคะ ซึ่ง ด้านฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นพุทธ เป็นเทวสถานนะคะ เป็นปราสาทหมื่นชัย ซึ่งถือว่าสร้างในคติแบบ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ถัดมาอีกนะคะ สักประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอ พุทธสถานแบบมหายานนะคะ เราก็นำพาทุกท่านมาเที่ยวในวันนี้ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก เป็นอโรคยาศาลเป็นสถานที่ในการรักษาผู้คนในสมัยเมื่อพันปีเนาะ เมื่อ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีนะคะ ในพุทธศตวรรษที่สิบแปด นั่นเองเนาะ ฉะนั้น บริเวณนี้นะคะ จึงถือว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ แล้วก็มีผู้คนเข้ามารับการรักษาในเมื่อ หลายร้อยปีที่แล้วนะคะ ก็จะไม่ใช่บริบทแบบนี้ เพราะว่าพุทธสถานอย่างเนี้ยเขาจะสร้าง ไว้ในเขตของชุมชนนะคะ เพื่อในการ ดูแลชุมชนนั่นเอง อันนี้ด้านหน้าของอโรคยาศาลกังแอนนะคะ ซึ่ง ในสมัยนั้น ท่านลองพิจารณาดูว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ สวยงามขนาดไหน น่าจะเป็นการนำชิ้นส่วนต่างๆของเทวสถานบางที่นะคะนำมาปรับแล้วก็นำมาแต่งขึ้นมา ไม่น่าจะเป็นการ ขนดินหรือขนหินหรือขนอาศิลาแรงมาจากที่อื่นเพื่อสร้างในสถานที่ตรงนี้อาจจะได้นำ ปราสาทอื่นๆนะคะ ที่มีการพังทลายหรืออาจจะมีอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็ได้นำขึ้นมานะคะ ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นบาราย บารายนี้หมายถึงสระน้ำ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เวลาเราหันหน้าออกมาทางปราสาทจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอนะคะ แต่ถ้าเราหันหน้าเข้าปราสาทจะอยู่ทางขวามือ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม ที่ใช้ในการรักษา ใช้ในการเป็นส่วนผสมของยา แต่ถ้าพูดในคติของ ศาสนานะคะ ความเชื่อนะคะ การผสมผสานก็จะเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในศาสนาพิธีนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ใช้ในการ อ่าประกอบตัวยาต่างๆด้วยนั่นเองเนาะ ฉะนั้นทุกท่านได้เห็นบริบทโดยรวมแล้วสวยงามนะคะ เดี๋ยวอีกจากนี้ไม่นานนะคะ ไม่นานนะคะ บริบทตรงนี้จะกลายเป็น อ่าบารายที่สวยงามนะคะ จะไม่มีภาพนี้ให้เราเห็นอีกแล้วนะ ที่ อ่ากระจัดกระจายกันด้วย อ่า เปลือกพื้นโลกนะคะ ด้วยธรณีวิทยา ด้วยความเปลี่ยนแปลงจากนั้นมานี่มา มันก็ หกร้อย ปี เจ็ดร้อย ปี แปดร้อย ปี เก้าร้อย ปีแล้วเนาะ พวกเราเกิดมาแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็เดสโมเล่แล้วนะคะ แต่เนี้ย อันเนี้ยเขาอยู่มานานนับ นับร้อยปีนะคะ นับพันปีนะคะ ตีไปได้เป็นพันปีเลย ฉะนั้นการพังทลายหรือการตั้งอยู่ของเขานะคะ ที่ผ่านกาลเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านลมผ่านแดดผ่านฝนเนี่ย ก็จะ ก็จะนานมาก แต่ดีที่ว่าสร้างด้วยอิฐหิน อ่า ดั้งสร้างด้วยศิลาแลงจึงมีความคงทนอย่างมากทีเดียวนะคะ จาก อ่า บริบทโดยรวมทางเข้าปราสาทเนี่ยใหญ่มากนะคะ อ่า โดยรวมทางเข้าปราสาทนี่จะใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามานี่คือด้านหน้าของปราสาท อันนี้พื้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นพื้นดินในสมัยโบราณนะคะ ที่เราจะเห็นอยู่เนี่ย ทุกท่านจะเห็นชื่นชมไปได้ด้วยกันเลย แล้วก็ อ่า จากด้านหลังของผู้ทำรายการนะคะ ของ yasothara เอง ท่านจะเห็นว่าเนี่ย เวลาเขาขุดดินลงมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นถึงพื้นดินในสมัยนั้นนะคะ พื้นดินในสมัยนั้น พอเวลามาดูพื้นดินในสมัยนี้ เอาทุกท่านดูข้าง ข้างหน้าปราสาทนะคะ นี่ สูงขนาดไหนคะ สูงเกือบเมตรกว่าเลยนะคะ สูงกว่าเมตรกว่าเลย พอเรามาดูหน้าปราสาทเห็นไหมคะ นี่คือพื้นข้างล่างที่เป็นชั้นดินในสมัยนั้นจริงๆ ฉะนั้น มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพื้นโลก มีการเพิ่มขึ้นของดิน หรือมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ อ่า มีความเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นกรมศิลป์ก็เลยได้มาบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาให้ ให้ ให้ดีขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการขุดชั้นดินก็จะเห็น อ่า ชั้นดินต่างๆนะคะ ที่ตั้งของฐานปราสาท ถ้าอย่างนั้นก็จะอยู่ไม่ได้นานเนาะ ฉะนั้นเราก็จะเห็นบริบทเป็นกำแพงแก้ว แล้วก็เป็น ปราสาทประธานที่อยู่ด้านใน อันนี้จะอยู่ด้านในนะคะ ที่เรากำลังมองเห็นเนาะ ทีนี้ yasothara ก็จะให้ทุกท่านได้ชมภาพให้ชัดเจนแล้วก็สวยงาม อันนี้ก็คือบารายนะคะ บารายเนาะ เป็นสระน้ำนะคะ เป็นสระน้ำโบราณทุกวันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ ฉะนั้นจึงเวลาให้น้ำแห้งแล้วก็จะมีการขุดแล้วก็ปรับแต่งให้สวยงามนะคะ ซึ่งต้องใช้งบประมาณพอสมควรทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านหน้าของอโรคยาศาลว่า อ่า ด้านในอโรคยาศาลว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรบ้างนะคะ ให้ท่านได้ชมบรรยากาศข้างนอกก่อน